สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดตัวเลขนะคะ ชุดเดียวเลยนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆลุ้นโชคกันดูนะคะเผื่อจะมีโชคร่วมกันนะคะ ก็ลองลุ้นดูนะคะ วันนี้นะคะ ชุดผลฉลากกินแบ่งงวดนี้นะคะ จะออกในงวดวันที่ สิบหก เดือนสาม ปี หกสาม นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีตัวเลขชุดไหนนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆบ้างนะคะ จากที่มาไหนนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับนะคะ ชุดไหนนะคะ หรือว่าเจ้าไหนก็ลองเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะ ซึ่งนะคะมาเริ่มชุดแรกเลยนะคะ จะเป็นเลขของชุด หนุ่มนาว่านะคะ มาดูกันนะคะว่าอ่าเลขชุดหนุ่มนาว่านะคะ ชุดนี้ จะมีตัวเลขไหนนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆบ้างนะคะ ก็เป็นเลขล่างนะคะ ตัวเลขที่ให้มานะคะก็จะมี ศูนย์หก นะคะ หนึ่งหก สองหก และสี่หกนะคะ ให้มานะคะจะเป็นแค่สี่ชุดเท่านั้นนะคะ ชุดดับนะคะ ตัวดับ ห้า กับ เจ็ด นะคะ อันนี้เลขดับนะคะ เพื่อนๆก็ ลองนะคะลุ้นดูเนาะก็ เป็นชุดตัวเลขเพียงแค่ สี่หางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชุดต่อมา ก็สำหรับชุดนี้นะคะ บอกไว้เลยนะคะว่า ก็บอกไว้เลยนะคะว่าเลขเยอะนะคะ เลขเยอะแต่เข้าเนาะงวดก่อนนะคะเข้าสามตัวตรงๆนะคะ เพื่อนๆคงจะอ่า อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอืม งวดก่อนนะคะเข้านะคะสามตัวตรงๆเลขเยอะคำว่าเลขเยอะนี่จะ เยอะขนาดไหนนะคะ จะแบบมากขนาดไหนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าเลขเยอะนะคะจะมีกี่ชุดนะคะ มาดูกันนะคะ อันนี้งวดเก่านะคะ กับงวดใหม่นะคะเราจะเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะคะ งวดเก่านะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนสามปีหกสามนะคะ อ่าจะเป็นเลขชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวเนาะ มาดูกันนะคะพร้อมๆกันเลยว่าอ่า ตัวเลขนะคะบอกว่าชุดเก่านะคะ จะเยอะขนาดไหนเนาะ ให้มานะคะทั้งหมดแปดชุดนะคะ แปดสามแปด แปดสามเก้านะคะ แปดสี่แปด แปดสี่เก้า เก้าสามแปด เก้าสามเก้า เก้าสี่แปด เก้าสี่เก้านะคะอันนี้นะคะจะเป็นชุดเก่านะคะชุดเก่าซึ่งนะคะ เลขที่เข้านะคะก็จะเข้าตัวนี้นะคะจะเป็นคู่โต๊ดเนาะและ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเต็งเลยนะคะชุดเต็งนะคะ อันนี้นะคะผลนะคะที่ออกนะคะออก เก้าสามแปดนะคะชุดนี้ตรงๆเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นคู่โต๊ดกันนะคะอันนี้เนาะเพื่อนๆก็ต้องลองลุ้นดูนะคะ เผื่อจะมีโชคร่วมกันเนาะ มาดูนะคะ ของงวดนี้นะคะงวดวันที่ สิบหก เดือนสามปีหกสามนะคะ มาดูกันนะคะ ตัวเลขที่ให้มานะคะ แปดศูนย์สามนะคะ แปดศูนย์สี่ แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสี่ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสี่นะคะชุดนี้นะคะรอผลนะคะ ชุดนี้เราจะมารอผลนะคะแต่นะคะเราจะมีตัวเน้นนะคะเอามาให้เพื่อนๆเลยนะคะ เน้นๆนะคะ แปดศูนย์สาม นะคะและ เก้าศูนย์สาม นะคะชุดนี้นะคะจะเป็นชุดเน้นนะคะ ชุดนี้เนาะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ ต้อง ใช้วิจารณญาณเลยนะคะในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกหนึ่งชุดกันนะคะซึ่งนะคะชุดนี้นะคะ ที่จะนำมาฝากเพื่อนๆเนาะก็ ให้เพื่อนๆนะคะเอาไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอีกหนึ่งชุดนี้นะคะจะมีตัวเลขไหนนะคะให้เพื่อนๆเอาไว้ลุ้นโชคกันบ้าง สำหรับนะคะหนึ่งชุดสุดท้ายนะคะในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตัวเลขนะคะที่ให้มาเนาะจะโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ จะเป็นเลขนะคะ ชุดคู่เดียวล่างนะคะ ซึ่งนะคะชุดคู่เดียวล่างนะคะ จะมีทั้งชุดเก่าชุดใหม่เนาะเอามาไว้ให้เพื่อนๆนะคะเปรียบเทียบดูนะคะชุดคู่เดียวล่างนะคะ มาดูนะคะชุดเก่านะคะ จะมีทั้งชุดเก่าและชุดใหม่นะคะอ่าชุดเก่านะคะเป็นชุดของงวดวันที่หนึ่งนะคะ มีนาคม หกสามนะคะ ชุดใหม่นะคะจะเป็นของงวดวันที่สิบหกนะคะ มีนาคม หกสามนะคะอ่าจะเป็นชุดเดือนเดียวกันนะคะชุดเก่านะคะชุดใหม่นะคะ มาดูชุดเก่านะคะชุดเก่าให้มาชุดไหนนะคะ ตัวเน้นเลยนะคะเด่นเลยนะคะหางเดียวนะคะ เด่นเก้านะคะ อันนี้จะเป็นตัวเด่นนะคะ ซึ่งนะคะเลขที่เอ่อ ให้เพื่อนๆในชุดนี้นะคะจะเป็นเลข ล่างนะคะคู่เดียวล่างเนาะ มาดูกันนะคะว่างวดวันที่หนึ่งมีนาให้ชุดไหนนะคะ เด่นเก้านะคะ สองตัวนะคะ เก้าแปดนะคะ กลับด้วยนะคะ กลับด้วยเดี๋ยวตับแตกนะคะบอกไว้เลยนะคะ เลขล่างนะคะล่างเน้นเลยนะคะเก้าแปดกลับด้วยนะคะ ต่อมานะคะงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะคะหกสามนะคะ เด่นนะคะเด่นเด่นเลยนะคะ สี่นะคะ เด่นสี่นะคะ ล่าง ล่างงวดนี้นะคะงวดสิบหกมีนาคมนะคะให้มาหางเดียวนะคะ สี่ห้านะคะกลับด้วยตับแตกนะคะ ระวังไว้เลยนะคะต้องซื้อเลขนะคะอ่าซื้อเอ่อตัวเลขนะคะไปลุ้นกับฉลากกินแบ่งก็เหมือนเพื่อนๆจับฉลากกินแบ่งเนาะจับชุดสี่ห้านะคะก็อย่าลืมห้าสี่ติดมาด้วยนะคะอันนี้นะคะก็เพื่อนๆก็ต้องเก็บไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะเผื่อจะมีโชคร่วมกันเนาะมาชมคลิปของจ๋าแล้วก็เผื่อจะได้โชคนะคะเฮงๆรวยๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยนะคะคู่เดียวล่างวันนี้ก็อย่าลืมนะคะนำไปลุ้นโชคกันด้วยนะคะงวดที่แล้วนะคะให้เข้ามานะคะเก้าแปดนะคะเก้าแปดเนาะชุดล่างนะคะตรงๆเลยนะคะวันนี้ก็อย่าลืมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเลยโชคดีนะคะร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ